ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลนะ แต่ว่า ต้องอธิบายก่อนว่าคลิปนี้ค่อนข้างจะเป็นข้อมูลดิบๆเลยนะครับ มันจำเป็นจะต้องอ่านนะ อาจจะมีอะไรที่ น่าเบื่อไปบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับก็เป็นข้อมูลมาจากนะครับ ศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ของธอสนะ ที่เรียกว่าตัวย่อว่า อาร์ อี ไอ ซี นะครับ เขาเป็นข้อมูลที่เปิดเผยในงานสัมมนา ใหญ่แห่งปีของศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ของธอสนะครับ มันจะเป็นภาพรวมของ การซื้อขายบ้านของคอนโด บ้านและคอนโดในต่างจังหวัดภูมิภาคทั้งหมดเลยนะครับ เขาจะทำมันเป็นตัวเลขดิบๆนะ ทีนี้ผมก็จะเอาข้อมูลมาให้ดูนะครับ เขาบอกว่า จับสัญญาณชีพอสังหา สิบแปด จังหวัดนะครับ ว่า สต็อก บ้าน คอนโดที่เหลือขายเนี่ย มีจังหวัดไหนที่ เขาเรียกว่า น่ากังวลมั่งนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ทำธุรกิจอสังหานะครับ ทำบ้านหรือคอนโดขายเป็นโครงการเล็กๆนะครับ ห้า ยูนิต หก ยูนิต หรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ดูไว้ว่า เฮ้ย จังหวัดนั้นน่ะ อัตราการซื้อ เขาเรียกอัตราการดูดซับนะครับ absorption rate เนี่ยมัน ประมาณไหนนะ อ่ะ เดี๋ยวมาเริ่มดูกันเลยแล้วกันนะครับ ข้อมูลนี้นะครับมาจาก ศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ธอสนะ โดยดอกเตอร์วิชัย วิรัต วิรัตกพันธ์นะ รักษาการผู้อำนวยการนะครับ ก็มาดูเริ่มเลยนะ เริ่มเลยนะครับ ที่ ภาคเหนือก่อนนะครับ เขาบอกว่า สี่ จังหวัดภาคเหนือต้องอดทนนะ ค่อนข้างจะหนักที่สุดเลยนะ ภาคเหนือค่อนข้างจะหนักที่สุด เขาบอกว่านะ เอ่อ ผลสำรวจนะ พบว่านะครับ เชียงใหม่นะครับ เชียงใหม่เนี่ยมี อ่า เขาแบ่งเป็นอย่างนี้ คอนโดราคา คอนโดนะ คอนโดก่อน คอนโดราคา สองถึงสาม ล้านเนี่ย เหลือขาย หนึ่งพันสี่สิบ หน่วยนะครับ คาดว่าขายหมดภายใน ยี่สิบแปด เดือน โอเค ผมย้อนกลับนิดนึง เขาบอกว่าตัวเลขที่ผมคุยวันนี้ว่าเหลือเท่าไหร่ ขายหมดภายในกี่เดือนเนี่ย จะต้องอยู่บนสมมติฐานที่ว่า ไม่มี ไม่มีทรัพย์ใหม่ ไม่มีโครงการใหม่เปิดตัวอีกแล้วนะครับ คือณปัจจุบันคือเหลือเท่าไหร่ตอนนั้น ณปัจจุบันเนี้ยเหลือเท่าไหร่ก็จะขายเท่านั้น ไม่มีการเติมอีกแล้ว เช่นบอกว่าเหลือบ้านอยู่ ห้าสิบ หลังในเชียงใหม่ บ้านเดี่ยว ห้าสิบ หลัง ก็จะไม่มี ไม่มีบ้านเดี่ยวอีก เพิ่มเติมอีกนะครับ ถ้าเพิ่มขึ้นมาอีกระยะเวลาการขายมันก็จะยืดเข้าไปอีกนะ นี่คือกรณีถึงหมายถึงว่าไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะ นะครับ อ่ะ โอเค มาเริ่มกัน เชียงใหม่นะครับ อ่า เป็นบ้าน เดี๋ยวนะ ผมดูก่อน คอนโด คอนโด โทษที คอนโดนะ ราคา สองถึงสาม ล้านบาทเนี่ย อ่า จะขายหมดภายใน ยี่สิบแปด เดือน นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นคอนโดเหมือนกันราคา เจ็ด ล้านถึง สิบ ล้าน ก็จะขายหมดภายใน ยี่สิบแปด เดือนเหมือนกัน นะครับ คือ สอง ปีนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย คอนโดเชียงใหม่ตอนนี้คืออืดละ สอง ปีนะกว่าจะขายหมด ณ ปัจจุบันที่มีอยู่นะ แต่ถ้าเกิดมีเติมเข้าไปอีกนี่ ใครที่จะพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ พัฒนาโครงการคอนโดขายในเชียงใหม่ ก็คิด คิดดีๆแล้วกันนะครับ ทีนี้บ้านเดี่ยวในราคา สองถึงสาม ล้านเนี่ย ใช้เวลาประมาณ เก้า เดือน บ้านแฝด สามถึงห้า ล้าน ใช้เวลาประมาณ แปดสิบสาม เดือน อันนี้หนักเลยนะ หนักเลยนะ ทีนี้ทาวน์เฮาส์ สามถึงห้า ล้าน หกสิบเจ็ด เดือน นะครับ จากตรงนี้ผมสรุปให้ฟังก่อน คอนโดนะครับ ราคาเฉลี่ย สองถึงสาม ล้าน แล้วก็ เจ็ดถึงสิบ ล้านเนี่ย ประมาณ ยี่สิบแปด เดือนนะ กว่าจะขายหมด ณ ปัจจุบันที่มีอยู่ บ้านเนี่ยก็ใช้สอง ราคา สองถึงสาม ล้าน ใช้เวลาขายประมาณ ยี่สิบเก้า เดือนเหมือนกัน ใกล้เคียงกันนะ แต่อันที่โดดเด่นขึ้นมาคือบ้านแฝดนะ สามถึงห้า ล้านนะ ใช้เวลาขายหมดน่าจะอีก แปดสิบสาม เดือนนะ เพื่อเอา สิบสอง หารดูแล้วกันกี่ปี นะครับ แล้วก็ทาวน์เฮาส์ สามถึงห้า ล้านก็ใช้เวลาประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนนะ เอ้ย หกสิบเจ็ด เดือนนะ นะ สรุปของเชียงใหม่คือ คอนโดกับ บ้านเนี่ยพอไปได้ที่สุด นะครับ ส่วนทาวน์เฮาส์บ้านแฝดนี่ จบข่าวนะครับ ใครที่จะพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ขึ้นโครงการที่เชียงใหม่เป็นทาวน์เฮาส์หรือเป็นบ้านแฝดนี่ตอนนี้ ชะลอก่อนเลยนะ ชะลอก่อนเลยนะ อันนี้ที่เชียงใหม่นะครับ ทีนี้มาดูของเชียงราย มาดูของเชียงราย เชียงรายเนี่ยนะครับ กลุ่มคอนโดเนี่ยประมาณราคา หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า ล้านเนี่ย นะครับ เขาบอกว่าใช้เวลาระยะเวลา หกสิบสอง เดือนนะ เชียงรายนะ หกสิบสอง เดือน คอนโดนะ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า ล้านนะครับ อ่า แล้วก็ถ้าเป็นบ้านเดี่ยวนะ บ้านเดี่ยว สามถึงห้า ล้านนะ เขาคาดว่าใช้เวลาขายหมด ร้อย เดือนนะ <laughs> สิบ ปีนะ เกือบ สิบ ปีนะ เชียงรายนะ ถ้าเป็น คือเชียงรายนี่ไม่ work เลย ทั้งคอนโดก็ หกสิบสอง เดือน บ้านเดี่ยวก็ ร้อย เดือน นะครับ เออ อันนี้น่ากลัวมากเลยนะ น่ากลัวมากเลยนะ เชียงรายน่ากลัวกว่าเชียงใหม่อีกนะ แล้วก็ทาวน์เฮาส์เนี่ย ราคา สามถึงห้า ล้านเนี่ย เขาบอกว่าตอนนี้เหลือขายอยู่แค่ สิบสอง หน่วยนะ ทั้งจังหวัดนะ เหลือขายคอนโด ไอ้ทาวน์เฮาส์ใหม่ เหลือขายทั้งจังหวัด สิบสอง หน่วยนะ แต่ว่าไม่มีอัตราการขายเลยนะ ในรอบ ในรอบที่ผ่านมาที่เขาสำรวจเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่เป็นตัวเลข มันเป็น infinity นะ ไม่รู้ว่าไอ้ทาวน์เฮาส์ สามถึงห้า ล้านที่เชียงรายที่สำรวจมาเนี่ย ที่เหลือ สิบสอง หน่วยเนี่ย ไม่รวมบ้านมือสองนะ จะอีกนานแค่ไหนถึงจะขายหมดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เชียงรายหนักกว่าเชียงใหม่นะครับ อ่ะทีนี้มาดูพิษณุโลก แต่ค่อนข้างช้านิดนึงนะ ผมต้องขออภัยด้วยคลิปนี้จะเป็นข้อมูลค่อนข้างดิบๆ แต่ว่าใครฟังไว้แล้วก็จดๆเอาแล้วกันนะฮะ พิษณุโลกนะครับ บ้านเดี่ยวนะครับ ห้าถึงเจ็ด ล้านเนี่ยขายหมดภายใน สิบห้า เดือน เอ้ย อันนี้ดีกว่านะ แล้วก็บ้านแฝดล้านถึงล้านห้าเนี่ย ขายหมดภายใน ห้าสิบ เดือนนะ เออ พิษณุโลกนี่บ้าน บ้านเดี่ยวนี่โอเคนะ บ้านเดี่ยวนี่โอเคนะ แต่ว่าทาวน์เฮาส์ก็ไม่โอเคสักเท่าไหร่ ห้าสิบ เดือน ส่วนคอนโดเนี่ยนะครับ สองถึงสาม ล้านเนี่ย ก็คิดว่าไม่ ไม่รู้เหมือนกันว่าอีก อีกนานแค่ไหนถึงจะระบายสต็อกหมดนะ <laughs> infinity เหมือนกันนะ สำหรับคอนโดนะ ถ้าพิษณุโลกนะครับ อ่า ต่อมาดูที่ตากนะครับ ทำเลเด่นของตากคือแม่สอด คอนโดนะครับ หนึ่งจุดห้า ถึงสอง ล้านเนี่ย ใช้เวลาขายประมาณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เดือน <laughs> ก็เกือบประมาณ สิบ ปีนะ คอนโดที่ตากนะ ใช้เวลาประมาณ สิบ ปีถึงจะขายหมดนะ ปัจจุบันนี้นะฮะ บ้านเดี่ยว สองถึงสาม ล้านนะครับ ใช้เวลาขายหมดประมาณ ยี่สิบแปด เดือน เออ โอเค แสดงว่าคอนโดที่ตากนี่คุณไม่ต้องไปพัฒนาขายแล้วนะ ขายไม่ออกนะ เออ ขายไม่ออกนะที่ตาก แต่บ้านนี่ปกติเลย ยี่สิบแปด เดือนเลย ปกติของภาคเหนือนะครับ อ่ะ โอเค จบที่ภาคเหนือนะ นี่มาต่อที่ภาคอีสานนะครับ บอกว่าโคราชภาษีดีกว่าอุดรขอนแก่นนะ โคราชนี่ดีสุดนะ มาดูที่โคราชกัน โคราชนะ ถ้าเป็นคอนโดที่โคราชราคาคอนโดประมาณ สองถึงสาม ล้านเนี่ย ขายหมดภายใน สี่สิบ เดือนนะ เอ่อ บ้านเดี่ยว สามถึงห้า ล้าน ขายหมดภายใน ห้าสิบเก้า เดือน บ้านแฝดทาวน์เฮาส์ ขายไม่หมด อัตราการขาย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เฮ้ย ตอนนี้ผมสามารถสรุปอะไรได้บางอย่างแล้วว่า บ้านแฝดหรือทาวน์เฮาส์ ถ้าเป็นต่างจังหวัดขายไม่ค่อยดีนะ ถ้าเป็นบ้านเดี่ยว work กว่านะ เออ บ้านเดี่ยว work กว่านะครับ นะ นี่โคราชนะ ต่อมาขอนแก่นนะครับ ขอนแก่นบ้านเดี่ยว สองถึงสาม ล้าน ใช้เวลาขายประมาณ ยี่สิบแปด เดือน เออ โอเคนะ ส่วนบ้านแฝด เอ่อ หนึ่งจุดห้า ถึงสอง ล้าน ใช้เวลาขายหมดใน สิบเจ็ด เดือน เออ แต่บ้านแฝดที่ขอนแก่นกลับขาย ขายได้เร็วกว่าบ้านเดี่ยว อ่า นะครับ นี่คือที่เขาสำรวจมานะ ต่อมาที่ ที่อุบลนะฮะ คอนโด สองถึงสาม ล้านนะครับ ขายหมดภายใน ยี่สิบห้า เดือน บ้านแฝด หนึ่งถึงสอง ล้าน infinity เหมือนกัน <laughs> ขายยาก อาจจะไม่มีการขายได้เลย เพราะว่าอัตราการดูดซับคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่เห็นฝั่งนะ ไม่เห็นฝั่งของอุบลนะ ถ้าเป็น ถ้าเป็นคอนโดนี่ ยี่สิบสอง เดือนนะ ถ้ามาดูที่อุดร อุดรเนี่ยนะฮะ คอนโด สามถึงห้า ล้านเนี่ย ใช้เวลา เอ่อปะไม่ไม่ work เหมือนกันนะเขาบอกไม่ work เหมือนกันนะคอนโดที่อุดรเนี่ยอัตราการขาย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะแต่ว่ามันมีหน่วยเหลือขายอยู่แค่ห้าหน่วยเองนะอันนี้อาจจะเอามาคิดไม่ได้ละเพราะว่าหน่วยขายมันเหลือน้อย นะครับ ขอข้ามดีกว่านะในส่วนของคอนโดที่อุดรนะมาดูที่บ้านเดี่ยวแล้วกัน บ้านเดี่ยวของอุดรเนี่ยห้าล้านถึงเจ็ดล้านเนี่ย ใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเดือนนะ โอ้โหหนักกว่าเดิมอีกนะ โอ้โหสิบกว่าปีนะกว่าจะขายหมดอะ <laughs> ทาวน์เฮาส์ หนึ่งจุดห้า ล้านถึงสองล้านขายหมดภายในสี่สิบเดือน อืมนะ ต่อมามหาสารคามมาเป็นตลาดไซส์ตลาดเล็กสุดของอีสานนะมหาสารคามนี่เล็กสุดของอีสานนะ บ้านเดี่ยวนะครับราคา หนึ่งจุดห้า ถึงสอง ล้านเนี่ย ใช้ระยะเวลาขายหมดภายในห้าสิบเก้าเดือน คอนโดต่ำกว่าล้านใช้ระยะเวลาขายหมดสิบเดือนเอออันนี้เร็วนะแต่ราคามันต่ำกว่าล้านนะ โอเคทีนี้ไปดูภาคที่ตอนนี้กำลังฮิตที่สุดคือ อี อี ซี นะฮะภาคตะวันออก มาเริ่มเลยนะครับเขาบอกว่าภาคตะวันออกเนี่ยระยองโดดเด่นสุดนะฮะระยองโดดเด่นสุด ภาคตะวันออกชลบุรีนะคอนโด หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า ล้านนะใช้ระยะเวลาขายประมาณสี่สิบเดือน บ้านเดี่ยว สามถึงห้า ล้านใช้ระยะเวลาขายประมาณห้าสิบสามเดือน บ้านแฝดห้าล้านถึงเจ็ดล้าน นะครับ อัตราการขาย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันเหลือขายแค่สองหน่วยอันนี้เอาผ่านไปแล้วกัน ส่วนทาวน์เฮาส์ สามถึงห้า ล้านเนี่ย ขายหมดภายในเจ็ดสิบเอ็ดเดือนนะครับไม่ดีเลยไม่ดีเลย นะนี่คือชลบุรีนะ ฉะเชิงเทรานะครับ เอ่อนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนนะฉะเชิงเทราบ้านเดี่ยวเนี่ยใช้เวลาประมาณเก้าสิบเอ็ดเดือน บ้านแฝดใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสามเดือนสิบปีขึ้นนะ ทาวน์เฮาส์ใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่ง ร้อยสิบเอ็ดเดือนให้ฉะเชิงเทราก็ไม่ work นะ ฉะเชิงเทราไม่ work เลยนะ คือชลบุรีก็ไม่ work ฉะเชิงเทราก็ไม่ work นะ ทีนี้มาดูระยองระยองเนี่ยคอนโดต่ำกว่าล้าน นะครับไม่มีหน่วยเหลือขายเลยคือขายดีจนไม่มีหน่วยเหลือขายนะครับ ใครที่จะทำขายของที่ขายคอนโดที่ระยองนะฮะคอนโดต่ำล้านขายดีสุดนะครับไม่มีหน่วยเหลือขายเลยในตอนนี้ในตลาดไม่มีเลยนะครับ ส่วนอ่า ส่วนคอนโดเฉลี่ยราคา สองถึงสาม ล้านนะครับใช้ระยะเวลาขายหมดทั้งหมดสี่สิบสามเดือน บ้านแฝดนะครับ สองถึงสาม ล้านใช้เวลาหกสิบสามเดือนอันนี้ไม่มีไม่มีรายงานบ้านเดี่ยวนะ นะครับ อ่ะอ่าโอเคทีนี้มาดูที่ประจวบนะฮะประจวบหัวหินเขาบอกหัวหินเริ่มขายดีนะครับ ประจวบเนี่ยนะครับอยู่ในโซนอันตรายเหมือนกันนะครับบอกแต่เริ่มขายดีแล้วเริ่มกลับมาขายดีแล้วนะครับห้องชุดนะราคา หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า ล้านนะครับ อ่า ใช้เวลาประมาณ เขาบอกว่า Infinity เหมือนกันนะ <laughs> ห้องชุดนะ ส่วนละส่วนราคาเกิน สองถึงสาม ล้านเนี่ยใช้เวลาขายประมาณ แปด เดือน เอ้ย อันนี้เร็วนะ อันนี้เร็ว ของหัวหินเร็วนะ ประจวบนะ ประจวบ ส่วนทาวน์เฮาส์นะครับ ขายหมดภายใน สามสิบหก เดือน บ้านแฝดนะครับ ขายหมดภายใน อ่า เดี๋ยวนะครับ บ้านแฝด บ้านแฝดนี่ไม่มีตัวเลข เพราะว่าตัวเลขมันน้อยมาก เหลือแค่ แปด หน่วยนะครับ แต่ถ้าบ้านเดี่ยวเนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณ ยี่สิบเจ็ด เดือนนะครับ อันนี้คือหัวหินนะ ทีนี้มาดูเพชรบุรี หัวหินก็คง เอ่อ ประจวบก็คือหัวหินนั่นแหละ หัวหินปราณบุรีนะครับ ที่เพชรบุรีคงชะอำนะฮะ ชะอำเนี่ย เอ่อ บ้านเดี่ยวราคาล้านถึงล้านห้านี่ขายดีที่สุดเลยนะ ไม่มีหน่วยเหลือขายเลยนะ ชะอำนะ ใครจะไปทำขายที่ชะอำนะ เพชรบุรีนะครับ บ้านราคา หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า ล้านนะครับ ขายเกลี้ยง คอนโด สามถึงห้า ล้านนะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด เดือน ส่วนทาวน์เฮาส์ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ล้าน ใช้เวลาประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เดือน สิบ ปีนะ ถ้าเป็นทาวน์เฮาส์ที่เพชรบุรี สิบ ปีนะครับ ต่อมาภาคใต้นะครับ ภาคใต้ ภูเก็ตนะครับ ภูเก็ตเนี่ยเขาบอกว่า เอ่อ บ้านเดี่ยว สองถึงสาม ล้านเนี่ย ใช้ระยะเวลาการขายยาวนานมากนะ จน infinity เหมือนกันนะ ส่วนบ้านแฝดเนี่ยนะครับ สามถึงห้า ล้านเนี่ย ใช้ระยะเวลาขายทั้งหมดประมาณ สามสิบสี่ เดือน ภูเก็ตก็ไม่ดีเว้ย เฮ้ย ภูเก็ตก็อืดนะ ทีนี้มาดูสงขลานะฮะ สงขลานะครับ เอ่อ คอนโด สิบ ล้านนะ อันนี้อัตราการขายไม่ได้เลยนะครับ ขายไม่ได้เลย ส่วนบ้านเดี่ยว สามถึงห้า ล้านเนี่ย ใช้เวลา สามสิบสี่ เดือนนะครับ บ้านเดี่ยวนะ ทาวน์เฮาส์ราคา หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า ล้าน ใช้เวลาขายประมาณ ห้าสิบสาม เดือนนะครับ โอเค ต่อมาดูสุราษฎร์ สุราษฎร์คงรวมสมุยด้วยนะ เอ่อ คอนโด หนึ่งจุดห้า ถึงสอง ล้านเนี่ยขาย สามสิบสอง เดือน บ้านแฝด สามถึงห้า ล้านนะครับ ใช้เวลาประมาณ หกสิบสอง เดือน เออ แต่ไม่มีบ้านเดี่ยว ไม่มีข้อมูลบ้านเดี่ยวนะ ทีนี้มาดูโคราช อ่า ไม่ใช่โคราชสิโทษที นครศรีธรรมราชนะครับ เอ่อ บ้านเดี่ยว สามถึงห้า ล้าน ใช้ระยะเวลาขายทั้งหมด ประมาณ ห้าสิบเก้า เดือน แล้วก็ทาวน์เฮาส์ สามถึงห้า ล้าน ยอดขายไม่มีเลย Infinity เหมือนกันนะครับ สรุปนะ ก็คือเชียงใหม่ เชียงราย เชียงภาคเหนือไม่ work นะฮะ ส่วนภาคอีสานก็ไม่ work เหมือนกัน แต่ว่ารองจากภาคเหนือนะครับ แล้วก็ อ่า แต่โคราชนี่พอได้นะ แล้วก็ เอ่อ ชน อ่า ภาคตะวันออกก็มีระยองนะ work สุดนะฮะ ระยอง work สุด แล้วก็ อ่า ภาค ภาคใต้ตอนบน ภาคตะวันตกนี่ก็จะมีเพชรบุรีกับประจวบ ประจวบนี่โอเคละ ก็มีหัวหินนะ แล้วก็ภาคใต้นี่ไม่ ไม่ ไม่ดีเลยนะ ไม่ค่อยดีเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูตัวเลขรายละเอียดหน้าจอละกันนะครับ อ่ะ อันนี้ผมทำสรุปให้นะครับ มันจะเป็นภาพกราฟิกมาจากประชาชาตินะครับ ที่มาประชาชาติธุรกิจนะครับ เรียบเรียงมาจาก อาร์ อี ไอ ซี นะฮะ อ่ะ อันนี้ดูนะ ภาคเหนือนะครับ เนี่ยนะครับ ภาคเหนือเชียงใหม่ พิษณุโลก เชียงราย ตากนะครับ ดูขวาสุดนะฮะ ใช้เวลาขายทั้งหมดเนี่ยเฉลี่ยประมาณเนี้ย นะครับ เฉลี่ยประมาณนี้นะครับ แต่อันนี้คือเขาเฉลี่ยมาแล้วทั้งหมดนะ ทั้งบ้านเดี่ยว คอนโด ทาวน์เฮาส์ แต่เมื่อกี้เมื่อกี้ผมพูดแยกให้เลยนะ ว่าอันไหนขายดี อันไหนขายไม่ดีนะ เออ แต่เท่าที่ดูนะ ทาวน์เฮาส์กับบ้านแฝด ไม่ work สำหรับต่างจังหวัดนะครับ ทาวน์เฮาส์กับบ้านแฝดไม่ work สำหรับต่างจังหวัด นะครับ ส่วนเป็นบ้านเดี่ยว work นะครับ หรือคอนโดราคาต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านลงไปก็ยังได้นะ แต่ว่าบ้านแฝดหรือว่าทาวน์เฮาส์ไม่ work นะสำหรับต่างจังหวัดเกือบทุก ทุกจังหวัดเลยนะของประเทศไทยนะ อ่านะครับ อันนี้ก็ดูกันแล้วกันนะครับ ทีนี้ก็ดูอีสานนะ ดูภาคเหนือก่อนนะครับ สูงสุดอยู่ที่เชียงรายกับตากนะ ใช้ระยะเวลาที่เชียงราย เจ็ดสิบเอ็ด เดือน ตาก เจ็ดสิบเจ็ด เดือนนะครับ อ่า แล้วก็อีสานนะครับ อีสานสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบห้า เดือนนะครับ อยู่ที่อุดรนะ ช้าสุดนะ ยิ่งสูงนี่คือยิ่งไม่ดีนะ ช้าสุดอยู่ที่อุดรนะ รองลงมาก็ที่มหาสารคามนะครับ ดีสุดของภาคอีสานคือที่โคราชนะ ใช้ระยะเวลาประมาณ สามสิบเอ็ด เดือนนะครับ เทียบกับเชียงใหม่ก็ใกล้เคียงกัน ส่วนภาคตะวันออกนะครับ เอ่อ แย่สุดเลยนะคือ ฉะเชิงเทรานะฮะ หกสิบสาม เดือนนะครับ ชลบุรีกับระยองใกล้เคียงกันคือ สามสิบสี่ เดือน กับ สามสิบแปด เดือนนะครับ เพชรบุรีประจวบนะฮะ ประจวบคือที่หัวหินนะฮะ ปราณบุรีดีสุดเลยใช้ระยะเวลาแค่ สิบห้า เดือน นะครับ แล้วก็เพชรบุรี สามสิบ เดือนโดยเฉลี่ยนะ อ่า นี้มาดูภูเก็ต ภูเก็ตก็ใช้ระยะเวลาสั้นสุดนะ สิบหก เดือนนะ แต่ว่าตัวเลขไม่เห็นเหมือนกับเมื่อกี้ที่ผมอ่านเลยนะ แต่จากที่ภาพรวมที่เขาเฉลี่ยให้มันให้แล้วนะ ภูเก็ต สิบหก เดือน นะครับ แย่สุดก็คือที่นครศรีธรรมราชนะครับ ห้าสิบสาม เดือน แล้วเจอพายุปลาบึกเข้าไปอีกนะ ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะครับ สรุปคือ มันจะเกิดฟองสบู่อย่างที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วไหมเนี่ย <laughs> โอ้ มันขายกันช้าเหลือเกินนะ ขายกันช้าเหลือเกินนะ สรุปนะ อ่า ทุกภาคทั่วประเทศนะครับ ที่ เอ่อ โดยเฉลี่ยแล้วนะฮะ จังหวัดที่ขายได้ช้าสุดก็คือจังหวัดตากนะครับ เจ็ดสิบเจ็ด เดือนนะฮะ รองลงมาก็จะเป็นเชียงรายนะครับ เจ็ดสิบเอ็ด เดือน แล้วก็รองลงมาอีกก็จะเป็น เอิ่ม ฉะเชิงเทรานะฮะ หกสิบสาม เดือน นะครับ ตัวเลขที่เห็นโดดเด่นชัดเจนนะ ส่วนจังหวัดที่ขายดีและก็ขายเร็วที่สุดก็คือประจวบนะครับ หัวหิน ปราณบุรีนะฮะ แล้วก็ภูเก็ตนะฮะ ประจวบ สิบห้า เดือนนะครับ ภูเก็ต สิบสอง สิบหก เดือนนะฮะ ต่ำสุด นะครับ แล้วก็ ที่โดดเด่นอีกอันก็เป็นสงขลานะ สงขลาก็ยี่สิบหกเดือนนะครับ เออนะครับนี่ก็ตามนี้นะครับก็เพื่อนๆลองดูแล้วกันนะผมก็เอาข้อมูลดิบๆมาฝากนะครับก็ลองฟังไว้เป็นข้อมูลแล้วกันนะครับโอเควันนี้ไปก่อนขอบคุณที่ติดตามกันนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ